สวัสดีค่ะ ชิงชิง in Bangkok วันนี้พาไปที่ร้าน Ginger Farm Kitchen ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารออร์แกนิกเจ้าดังจากเชียงใหม่ ที่มาพร้อมแนวคิดจากฟาร์มสู่เมืองค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะมีเมนูหลากหลายให้เลือกมากๆเลย จะเป็นพวกอาหารพื้นบ้านออร์แกนิกสไตล์ล้านนานะคะ เป็นตำนานมิชลิน สาม ปีซ้อน ในส่วนของเมนูที่ชิงสั่งวันนี้นะคะ เป็นตำขนุนหมูกรอบค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวขาวออร์แกนิกนะคะ ข้าวเหนียวขาวออร์แกนิกเนี่ยมันจะมีความนุ่ม มีความลื่น แล้วก็มีความหอมด้วยล่ะค่ะ อร่อยมากๆเลย ส่วนตำขนุนหมูกรอบนะคะ ชิงสั่งแบบรสจัดนะคะ ตำขนุนอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เขาจะใช้ขนุนอ่อนนะคะ แล้วดูหมูกรอบสิคะ ใครที่ชอบหมูกรอบแบบติดมันนะคะ แบบมันเยอะๆ หนังกรอบๆเนี่ยต้องชอบแน่ๆ ชิงรับประกันเลยค่ะ ชิงชอบมากหมูกรอบร้านนี้ รสชาติของตำขนุนนะคะ เขาทำมาได้กำลังดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็เสิร์ฟแบบร้อนเลยนะคะ อร่อยมากๆ ยิ่งทานคู่กับข้าวเหนียวขาวออร์แกนิกเนี่ย มันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็โปะไปด้วยหมูกรอบ ว้าวมากๆคำนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกทอดเข้าไปด้วยนะคะ มันเป็นอาหารเหนือที่แบบเกินคำบรรยายอะค่ะ อร่อยจริงๆ พอได้ทานที่ Ginger Farm Kitchen นะคะ ชิงรู้เลยค่ะว่าทางร้านเนี่ยเขาเอาใจใส่ในการคัดเลือกวัตถุดิบที่ได้คุณภาพเป็นพิเศษ ทั้งพวกผักออร์แกนิกสดจากไร่นะคะ ปลอดสารพิษ คอนเซปต์ทางร้านเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ลองมาชิมกันนะคะ มีหลากหลายสาขาค่ะ อันนี้อยู่ที่ ICONSIAM นะคะ มาชิมกันนะคะ หมูกรอบถือว่าเด็ด สิบเต็มสิบไปเลย บ๊ายบายค่ะ